สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำการใส่ตัว External Reference หรือตัว XREF เข้ามาในชิ้นงานของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว XREF นะครับมันก็คือไฟล์ DWG นะครับที่เราทำการสร้างชิ้นงานออกมาแล้วนะครับสำหรับการใส่ External Reference นะครับผมจะไปที่หมวดหมู่ Ribbon ที่ชื่อว่า Insert และอยู่ที่คำว่า External Reference นะครับผม กดคำสั่ง External Reference ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นกดคำว่า Extract นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปหาไฟล์งานของเรานะที่เราต้องการทำมาเป็น XREF นะครับผมซึ่งไฟล์งานนี้จะเป็นไฟล์งาน DWG ของผมนะฮะผมก็ทำการกด Open ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นผมก็จะวางที่สเกลที่จุด00ได้เลย หลังจากนั้นผมกดโอเคครับผม หลังจากนั้นชิ้นงานจะถามว่าเราต้องการหมุนชิ้นงานไหมถ้าเราไม่ต้องการหมุนนะครับผมเราก็กด Enter ได้เลย นี่ฮะซึ่งชิ้นงานมันก็ถูกโหลดตัวนี้ออกมาครับออกมากลายเป็น XREF นั่นเองผมกด close ปิดตรงนี้หนึ่งทีนี่ฮะ ซึ่งชิ้นงานนี้ก็จะเป็นตัว external reference เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราต้องการวาดชิ้นงานเพิ่มนะฮะก็สามารถวาดชิ้นงานเพิ่มเติมต่อจากตัว external reference ของเราได้เลย นี่ฮะ ลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นนะฮะถ้าเราต้องการนำไฟล์ชิ้นงานของเราตัวนี้นะฮะไปส่งให้กับผู้ใช้งานท่านอื่น หรือส่งให้กับลูกค้าของเรานะครับ เราต้องทำการ Etransmit ตัวไฟล์งานนี้ออกไปนะครับ เพื่อให้ติดตัว external reference ออกไปด้วยนะครับ วิธีการนะครับผมเราจะไปที่ตัวของ ribbon ชื่อว่า output นะครับ หลังจากนั้นกดตัวที่ชื่อว่า Etransmit นะฮะหรือเราพิมพ์คำสั่ง Etransmit ในตรงช่อง ribbon ของเราได้เลยนี่ครับ หลังจากนั้นเขาจะถามให้เราเซฟงานผมขออนุญาตเซฟไฟล์งานของเรานิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตเซฟไปที่ตัวเดสก์ท็อปของผมละกันชื่อไฟล์ว่า AAA นะครับ หลังจากนั้นผมกดเซฟอีกหนึ่งที นี่ฮะ หลังจากนั้นมันจะขึ้นตัวของ external reference ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมที่เราต้องการเรียกว่าเซฟไฟล์งานออกไปด้วยนะฮะ มันจะเซฟไฟล์งานทั้งไฟล์งาน DWG ของเรา พวกรูปภาพต่างๆ พวกนี้ก็จะถูกเซฟออกไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมกดโอเคครับผม นี่ฮะมันจะได้ไฟล์งานที่เป็นไฟล์งาน zip ขึ้นมา 1 ตัวนะครับผมก็ตั้งชื่อเป็น AAA Standard แล้วกัน กด save อีกหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตปิดไฟล์งานตรงนี้นิดนึงนะครับนะไปที่ตัวของตัวนี่ครับผมตัวที่ถูก Etransmit ออกมา ผมขออนุญาตแตกไฟล์ตัวชิ้นงานตัวนี้ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราแตกไฟล์งานออกมาปุ๊บนี่ฮะก็จะมีตัวของตัว external reference ติดมาด้วยนะฮะ ถ้าสมมติเรานำไปเปิดในตัวโปรแกรม progeCAD ของเราเองนี่ครับ ก็จะเห็นว่าไฟล์งานตัวนี้ครับมีไฟล์ XREF ตัวนี้ติดมาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ฮะถ้าเราต้องการ Etransmit ตัวไฟล์งาน XREF ของเรานะครับผมโดยที่ไม่ต้องการให้มันเป็น External Reference นะคะตัวของโปรแกรม progeCAD นะครับผมสามารถ Etransmit ออกให้เป็น XREF ให้กลายเป็นบล็อก ให้กลายเป็นลักษณะเหมือน Component ได้ด้วยนะครับผม วิธีการฮะไปที่ตัวเดิมครับผมไปที่ตัว Output ของเราตัวเดิมตัวนี้ฮะกด Etransmit ตัวเดิมนะครับผม หลังจากนั้นผมกด Save ชิ้นงานของเราก่อนนะฮะหลังจากนั้นนะฮะไปที่ตัวของ Transmit Setup ตรงนี้นะครับผมกดคำว่า Modify นะฮะซึ่งตัวนี้จะมีคำว่า Blind External Reference ฮะเรากด Blind ตรงนี้ไปก่อนหลังจากนั้นเรากดโอเค ซึ่งตัวนี้ฮะตัว External Reference ของเรานะฮะมันจะถูกรวมกับตัวไฟล์ของเราเลยนะครับผมให้กลายไปเป็นตัวเหมือนคล้ายๆเหมือนตัวบล็อกนะครับผม หลังจากนั้นผมกดโอเคตรงนี้ฮะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อของผมนิดนึงนะครับผมไปที่ Desktop ไปที่คำว่า A01 แล้วกันนะครับหลังจากนั้นผมกด Save ไฟล์งานของเรา แล้วก็กด เรียบร้อยแล้วนะขออนุญาตปิดไฟล์งานของเราตรงนี้นิดนึงนะครับและกลับไปเปิดที่ตัว External Reference ของเราใหม่นี่ฮะตัวอันใหม่ที่ถูก Etransmit ออกมานะฮะขออนุญาตแตกไฟล์นิดนึง ก็จะเห็นว่ามีไฟล์งานแค่ DWG ไฟล์งานเดียวเลยนะฮะซึ่งไฟล์งาน External Reference นะมันจะถูกรวมออกมาให้กลายเป็นบล็อกอยู่ในไฟล์งานของเราเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตเปิดชิ้นงานตรงนี้ของเรา นี่ฮะ จากเมื่อสักครู่นะฮะที่มันกลายเป็น External Reference ตรงนี้ครับผมคุณสมบัติของจะเกิดเป็นตัว Block Reference นั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของทางผู้ใช้งานนะครับ ว่าต้องการ Export หรือ Etransmit ออกมาเป็นแบบไหน ขอบคุณครับ